ยกฟังยอดนะ มายอดตอน ถ้ามันสวมก็ ก็ขออภัยเด้อเพราะว่าผู้จอบซื้อเลขก็มีอยู่นะนี่ยกฟังยอดนะ มายอดตอนนี้บ่ทันนิ่ง ได้เงินปัจจัยทั้งเบิด ถ้าเขาบ่ทันเบิดว่าซั่นมันว่าสิมาอีกอยู่มันแม่นบ่แม่นดอกเว้าให้เจ้าว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทสาธุแน่นอน ผู้ว่างว่าถามว่าสันเพ่นเราบอกก็เลยตอบว่าได้แสนแปดบ่สันก็ได้ <laughs> แต่ได้สองแสนนี่อดก็สามหมื่น เพราะว่าไปอ้วนหลายบ่ได้เด้มันสิบ่เปาะบางมันสิบ่ได้เงินดิจิตอลนะ <laughs> อ่า ฉันละเด้สันละเด้ดูว่าผมผมฉันแล้วครับบ่ยากบ่ต้องห่วงฉัน <laughs> มื้อนี้เออ ไผเป็นเจ้าวาดก็ต้องสันเขามือบนสังฆทานกันว่าไผบอกจะเป็นเจ้าวาด
เอาอีกกองหนึ่งมันแล้วนะ
<laughs> บริษัทศรีพระจันทร์หนึ่งเก้าสามแปดมาร่วมงานแต่ก็หนึ่งพันบาท ผู้หมวดเกษมบอกว่าต่อยอดเนาะนะเออขอขอบคุณญาติโยมและกายยอดโอนเข้ามาก็บ่รับ
แจกครับแจก นี่นี่ก็ถ่ายอยู่
อ่านให้ก็ขออภัยเด้อเพราะว่ายังคนได้จับโทรศัพท์เลย
แจกของเล่น
นะคุณโยมประจักษ์ใจน้ำสอนกับห้าร้อยกว่าบาทเนาะอ่าลงนั้นเขาแล้วเนาะครับเนาะกราบขอบพระคุณท่าน เจ้าคณะอำเภอเสนางคณิคมทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกายเนาะท่านพระครูพินิจวัฒนาคุณท่านพระอาจารย์พระมหาอาคมสมณีโกท่านพระครูอินทสารโกศลตลอดจนครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม
อ้าว
ท่านพระครูสุตากิติโสพลผู้ใหญ่หลังเป็นอย่าง นะ ผู้ใหญ่หลังเป็นอย่าง โอ้ผู้ใหญ่หลังไป ทรงทรงพระอาจารย์วัดป่าพุทธบูชาเป็นแน่นอนอ้าวคนญาติโยมเออ นะ รอพ่อสอต่อรถทรงพระพิเศษนะ นะขอบคุณอสมหลายๆอ่าท่านของตนญาติโยมเนาะครูบาอาจารย์หลายๆรูปที่ผมบ่ได้ อ่านหน้าอ่านหยังก็กราบขออภัยญาติโยมทั้งหลายลงทานเนาะบ่ได้อ่านชื่อก็ขออภัย นะครูบาอาจารย์ที่ผมบ่ได้ประกาศชื่อก็ขออภัย เนื่องจากว่าโอ้ญาติโยมลุ่มเขามาทำบุญ
เบิดพอดีเบิดพอดีเอาไหมเอาไหม
ตัวสารทิศอ่านบ่ท่านหรือว่าเขียนตกเขียนหล่น ท่านทั้งหลายตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านมางานสังฆทานวัดนาไฮใหญ่
เอาไหมเอาไหมเธอมาเอาไหม
แม้นบ่ได้อ่านสื่อแต่ว่าใจเฮาฮู้ว่าเฮาเฮ็ดบุญก็ขอให้เป็นบุญ อาตมาบ่ได้อ่านสื่อแต่ว่าเทวดาเพิ่นฮู้อยู่ดอกว่าเฮาเฮ็ดบุญครั้งหนึ่งมีพี่น้องสองสหาย
มันเบิดแล้วมันเบิดแล้ว อยู่ในกองดินสอ
ไปพบชายง่อยเปี้ยเสียแข้งขา หนุนมอนเก่านอนขดบนศาลา วางกะลาไว้ข้างๆคางประ